สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนนะคะ วันนี้มีหัวข้อเรื่องของทำไมนะคะเราจึงไม่ควรสั่งสอนนะคะเด็กๆนะคะในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจนะคะในการที่จะเอามาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะว่า พอดีมันมีเหตุการณ์นึงค่ะกับพี่วีเมื่อประมาณสัก2วันที่แล้วนะคะก็เหตุการณ์นี้มันก็คือเนื่องจากว่าคือลูกสาวของพี่วีเนี่ยค่ะเขาเนี่ย สวมเสื้อกันหนาวนะคะพอเสร็จแล้วเขาก็เอาไปวางที่พื้นค่ะปรากฏว่า เขาก็วางที่พื้นค่ะคุณแม่ก็บอกว่าลูก ให้เก็บเสื้อกันหนาวเนี่ยที่เราเนี่ยอาจจะได้ใช้ต่อเพราะช่วงนี้อากาศเย็นใช่ไหมคะให้หนูเอาไปแขวนไว้ค่ะคุณแม่ก็บอกเขาประมาณสัก โอ้หลายครั้งเหมือนกันนะคะร่วม3 4 5 6 7 8 ครั้งได้บอกแล้วบอกอีกนะคะเธอก็ไม่ทำ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราบอกเนี่ยเด็กเด็กยุคนี้ทำไมเขาถึงไม่ทำนะคะลูกพี่วีนี่อายุ8ขวบนะคะตอนนี้อยู่ป.2 ทีนี้ก็ปรากฏว่าพอบอกก็เลยก็ต้องเปลี่ยนวิธีนะคะแสดงว่าวิธีการบอกเขาเนี่ยบอกให้เขาทำเนี่ยสั่งให้เขาทำแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเก็บเถอะลูกมันไม่มีระเบียบนะคะมันไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ work วิธีการที่เราบอกให้เขาทำสั่งให้เขาทำเนี่ย ความสำเร็จหรือว่าความเข้าใจของเขาเนี่ยน้อยมากพี่วีก็เลยลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนวิธีการนะคะแทนที่จะสั่งเขานะคะบอกเขาให้ทำเลยทำสิ่งนั้นเลยบอกว่าให้ลูกเก็บเสื้อให้เรียบร้อยเลยโดยที่บอกไปแล้วร่วม10ครั้งเขาไม่ทำนะคะทีนี้ก็เลยบอกเขาว่าเล่าเรื่องนึงให้เขาฟังบอกว่าสมัยที่คุณแม่เนี่ยนะอยู่สักประมาณสักอายุ20กว่าปีตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ มีเสื้อกันหนาวแบบนี้แหละแบบของหนูนี่แหละแต่คุณแม่เนี่ยไม่ได้เก็บเอาไว้วางไว้ที่พื้นนะคุณแม่ไปแขวนไว้ตรงที่ที่นึงเนี่ยที่มันไม่ควรจะแขวนแล้วเราเสื้อมันก็แบบจะยับยับหน่อยนะคะแม่ไปแขวนไว้ที่เสาสมัยนั้นที่บ้านเนี่ยมันมีใต้ถุนใช่ไหมคะเราแขวนไว้ที่เสาปรากฏว่าตอนที่คุณแม่น่ะเอาเสื้อตัวนั้นเนี่ยมาใส่ รู้ไหมคะลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแม่ก็เล่าให้ฟังเขาตั้งใจฟังนะคะ พอบอกลูกเขาว่าเฮ้ยพอแม่เอามาใส่เชื่อไหมลูกมันมีตะขาบอยู่ในเสื้อแล้วมันก็กัดแขนคุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่เก็บเสื้อไว้ในที่ที่มันไม่ควรเก็บ พอบอกลูกแบบนั้นปุ๊บลูกก็เริ่มคิดตามแล้วลูกก็เริ่มคิดตามว่าเอ้ยแล้วที่เขาเอาเสื้อกันหนาวเนี่ยกองไว้ที่พื้นบ้านเนี่ยชั้นล่างเนี่ยโอกาสที่จะมีตะขาบมันมีหรือเปล่า พอฟังดังนั้นแล้วค่ะคุณแม่ไม่ต้องบอกค่ะว่าให้ ลูกสาวเนี่ยเอาเสื้อไปเก็บไว้ที่ที่เหมาะสมนะคะพอคุณแม่เล่าเรื่องนี้เสร็จบอกว่าที่เราให้เก็บให้เหมาะสมแปลว่าครั้งที่ต่อไปที่เขาจะเอามาใส่เนี่ยเขาจะได้มีเสื้อที่ปลอดภัยนะคะไม่มีอะไรที่มันจะเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย มันมารบกวนหรือว่าทำอันตรายเราพอพี่วีพูดจบปุ๊บก็ไปทำอย่างอื่นนะคะหันกลับมาอีกทีนึงเสื้อก็ถูกแขวนไว้นะคะในที่ที่เหมาะสมในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาที่มีอะไรที่ เรียกว่าอยากให้ลูกทำอย่างที่เราต้องการเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลือกที่จะสั่งก่อนบอกให้ทำสิ่งต่างๆก่อนโดยที่ว่าไม่ได้ เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามชวนให้เขาคิดนะคะ ข้อดีของการสั่งเนี่ยสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ดุมากๆนะคะ สั่งไปแล้วเนี่ยเขาเชื่อ ในขณะที่เราเนี่ยบอกลูกไปค่ะว่าให้หนูทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เลยเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ดุนะคะดุมากๆบอกเขาแล้วเนี่ยอาจจะได้ผลนะคะแต่มันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่มันจะอยู่ในปมในใจเขาคือว่าเขาจะขาดอิสระทางความคิดหรือเวลาที่เขามีความคิดที่แตกต่างกับพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะไม่ สนทนาหรือไม่แลกเปลี่ยนหรือไม่มีการอภิปรายกับพ่อแม่ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดุมากๆนะคะเวลาที่เราเนี่ย ไม่เปิดโอกาสให้ลูกได้แสดงความคิดเห็นหรือเราไม่เคยตั้งคำถามให้เขาคิดเลยเนี่ยเวลาที่เขาคิดต่างกับเรามากๆเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างระหว่างความคิดห่างกันไปมากๆจนเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ความคิดของเรากับลูกเนี่ยต่างกันมากๆแล้วเขาไม่กล้าที่จะเล่าให้เราฟังเนี่ยถ้ามันเป็นความคิดที่มันอาจจะเกิดอันตรายกับเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไป แนะนำนะคะหรือว่าบอกวิธีคิดให้เขาได้เลย แตกต่างกันค่ะกับวิธีที่เราไม่เริ่มต้นจากการสั่งแล้วค่อยสอนนะคะเราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามหรือว่าเราใช้หลักการของการโคชชิ่งนะคะกับลูกๆนะคะโดยเรื่องของการตั้งคำถามว่า ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นนะคะเราทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรแล้วทำแล้วเราได้อะไรนะคะ ลองสอนให้ลูกเนี่ยลองใช้ความคิดพิจารณาแล้วจึงค่อยตัดสินใจนะคะ บางครั้งสิ่งที่พ่อแม่บอกไปสั่งให้ทำเลยเนี่ย บางครั้งมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิดนะคะมันก็เกิดขึ้นได้แต่เพียงแต่ว่าในการตัดสินใจของพ่อของแม่เนี่ยที่บอกไปเนี่ยนะคะถ้ามันถูกก็ดีค่ะแต่ถ้ามันเกิดผิดพลาดเนี่ยลูกเขาก็จะเรียนรู้ว่า มันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะคะแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามเราจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะความคิดของลูกกับความคิดของเราเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันแล้วเขาจะเกิดความไว้วางใจนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยสามารถรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างได้นะคะ ในเรื่องการเก็บเสื้อผ้าที่พี่วีเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะพอเขาเข้าใจลึกซึ้งว่าเขาควรที่จะ ทำเพราะอะไรเขาชั่งดูแล้วว่าถ้าเขาต้องการที่จะทำเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยกับเขาเขาก็จะทำแต่ถ้าเขาฟังแล้วค่ะเขาบอกว่าโอเคไม่มีปัญหาอยากกองเสื้อผ้าไว้ตรงไหนก็ได้นะคะตะขาบแมงป่องมันจะมาอยู่ในเสื้อกี่ตัวก็ช่างไม่เป็นไรใครก็ให้เขาเลือกก็ให้เขาเลือกไปได้เลย ทีนี้เวลาคุณพ่อคุณแม่ฝึกใช้หลักการนี้นะคะหลักการเป็นพี่เลี้ยงหลักการตั้งคำถามค่ะเราลองฝึกบ่อยๆสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะได้รับคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะได้รับความไว้วางใจจากลูกของเรานะคะสามารถใช้ได้กับ คู่ชีวิตนะคะใช้ได้กับเพื่อนๆที่ทำงานได้เลยนะคะแต่วันนี้พี่วีขอลงลึกในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้หลักการตั้งคำถามนะคะเพื่อการเลี้ยงลูก พอเขาเกิดความไว้วางใจค่ะไม่ว่า สิ่งที่เขากำลังคิดหรือกำลังจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความหมิ่นเหม่นะคะหรือมีความ ผิดพลาดไปแล้วเขาจะกล้าที่จะ เล่าให้เราฟังบอกเล่าให้เราฟังโดยตัวอย่างของพี่วีเนี่ยลูกๆเนี่ยเขาสามารถบอกได้ทุกอย่างค่ะที่เขาเกิดความผิดพลาดมานะคะยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับเด็กป.2 นะคะเวลาเขา ไม่สามารถที่จะ มาเข้าห้องน้ำได้กลางคืนบางทีมันก็มีนะคะฉี่รดที่นอนเขาก็สามารถบอกคุณแม่ด้วยความรู้สึกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วทุกอย่างก็แก้ไขได้นะคะ ไอ้เรื่องของการตั้งคำถามหลักการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะถ้าเราลองฝึกใช้กับลูกเราค่ะ ในเรื่องที่1นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะคะทักษะนี้จะค่อยๆนะคะขยายผลนะคะสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดทำให้เขาเป็นคนที่ฝึกนะคะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเพื่อนะคะ เขาจะสามารถตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหรือไม่ทำอะไรบางอย่างอยู่บนหลักการของเหตุผลนะคะไม่ด่วนตัดสินใจเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะการที่เรารีบตัดสินใจนะคะด้วย อารมณ์หรือด้วย ข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่เราไม่ได้คิดแล้วก็วิเคราะห์อย่างมากพอนะคะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเขาเรียกว่าตัดสินใจผิดพลาดได้ในขณะที่ความคิดเห็นแตกต่างค่ะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกให้ลูกๆของเราค่ะมีทักษะในเรื่องของการคิดนะคะไม่ด่วนตัดสินใจลองฝึกตั้งคำถามดูซิว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะคะทำแล้วมันมีข้อดีอะไรแล้วมันมีข้อเสียอย่างไรและสุดท้ายเนี่ย เราจะเลือกตัดสินใจแบบไหนแบบนี้เนี่ยเขาจะมีความลึกซึ้งนะคะกับทุกๆการตัดสินใจค่ะเวลาเราฝึกแบบนี้กับลูกๆนะคะเราฝึกตั้งคำถามเนี่ยลูกๆของเราก็จะมีความมีเหตุมีผลแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความใจเย็นนะคะไม่รีบด่วนสรุปไม่รีบตัดสินใครว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีเขาจะคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญจนเขาคิดว่ามันถูกที่สุดแล้วมันก็ใช่ที่สุดแล้วเขาก็จะ ถึงจะตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำนะคะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ซึ่งถ้าเขามีทักษะในเรื่องที่1มันก็จะสามารถขยายผลไปในเรื่องที่2ที่3ที่4ที่5และทุกๆเรื่องในชีวิตของลูกเราได้นะคะเช่นกัน แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยการสั่งเลยบอกให้ลูกทำค่ะสมมุติบอกว่าเอาให้เธอพับผ้าสิลูกให้พับผ้าให้เรียบร้อยนะคะกินข้าวแล้วให้ล้างจานนะคะโดยที่เราไม่เคยอธิบายเรื่องของความลึกซึ้งเรื่องของเหตุผลเรื่องของสัมพันธภาพเรื่องของหน้าที่เรื่องของสิ่งที่จะได้รับนะคะเขาก็จะคิดแล้วทำแค่นั้นวันหนึ่งนะคะเวลาผ่านไปเขาก็อาจจะทำหรือไม่ทำอย่างที่เราบอกก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเขาทำด้วยความเข้าใจทำด้วยความลึกซึ้งเขาจะเป็นคนที่ มีเหตุผลค่ะไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตเขาเนี่ยมันจะยากแค่ไหน ไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตเขามันจะประดังประเดหรือว่ามีความรุนแรงแค่ไหนเขาสามารถใช้หลักการเนี่ยถามนะคะด้วยตัวของเขาเองว่ามันมีข้อดีมันมีข้อเสียยังไงถ้าทำแล้วเขาจะทำเพราะอะไรนะคะก็ฝากไว้กับนะคะพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะลองนำหลักการนี้ไปดูนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะสามารถชมย้อนหลังได้เดี๋ยวพี่วีจะโพสต์คลิปนี้นะคะในเพจ Happy Life by Weeranoot นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ